แล้ววันนี้นะครับก็ครบ1เดือนเต็มนะฮะหลังจากที่ร้าน Gentle Butcher ของเรานะครับโดนกระแสดราม่าเรื่องอาหารไม่อร่อยอาหารไม่นิ่งเนื้อเหนียวอะไรก็แล้วแต่นะครับและเดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะมาอัปเดตให้ดูว่าเรามีการปรับเปลี่ยนพัฒนาอะไรไปบ้างแล้วนะครับและอาหารดีขึ้นอร่อยจริงๆแล้วหรือยังนะครับลูกค้าเดี๋ยวมาลองดูกันก็ครบ1เดือนเต็มนะครับกับการทำงานภายใต้ความเครียดนะฮะภายใต้ความกดดันแบบสุดๆเพราะในช่วงที่เราเปิดร้านแรกๆนะครับเจอกระแสลบค่อนข้างเยอะมากๆเอาตรงๆตัวผมในช่วงนั้นนะฮะก็โคตรเครียดเลยเครียดจริงๆแต่แน่นอนนะฮะตัวผมไม่ได้นิ่งนอนใจกับสิ่งที่ลูกค้าแจ้งมาเลยผมเก็บทุกคำด่าของลูกค้าทุกคอมเมนต์ที่ไม่ดีนะฮะและรีบกลับมามองตัวเองนะครับมาปรับวัตถุดิบปรับวิธีการทำเพราะอย่างแรกเลยนะครับที่เราต้องเชื่อนะมันไม่มีลูกค้าคนไหนที่อยากจะมาทะเลาะกับเราเล่นๆคนที่เขามาบอกนะฮะเขาต้องเจอปัญหาจริงๆอย่างแน่นอนและหน้าที่ของเรานะครับซึ่งเป็นเจ้าของร้านก็ต้องรีบเก็บคำติเหล่านั้นนะครับมาพัฒนาทั้งคุณภาพการบริการและคุณภาพอาหารเพราะไม่งั้นนะฮะในระยะยาวแม่งเจ๊งแน่นอนคนมากินครั้งแรกนะครับถ้าเขาเจอการบริการไม่ดีอาหารไม่ดีรับประกันได้ว่าไม่มีใครแม่งอยากกลับมากินซ้ำและเวลานี้นะครับเราก็ได้ทำการปรับแก้เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะมาลองนะฮะก็เรียนเชิญนะครับที่ร้าน Gentle Butcher ของเรานะครับลูกค้าสามารถสำรองที่นั่งผ่านทางไลน์ได้เลยนะครับ @gentlebkk แล้วมาพบกันที่ร้านนะครับขอบคุณครับลูกค้า